ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ม้าวิ่งงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขวิ่งบน เก้า ชุดสองตัว เก้าสี่ เก้าแปด ชุดสามตัว สามเก้าสี่ ล่างให้วิ่ง หก ชุดสองตัวล่าง หกสอง หกห้า เอ๋ดาวเหนืองวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่นบน แปด ชุดสามตัว สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์แปด เก้าศูนย์แปด ชุดสองตัว ศูนย์แปด สามแปด สองแปด ล่างให้เด่นหนึ่ง ชุดสองตัวล่าง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ญ้ออินเตอร์งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่นบน แปด หก ชุดสามตัว หกแปดสี่ หกแปดห้า ชุดสองตัว แปดสี่ แปดห้า แปดหก ล่างให้เด่นสองกับแปด ชุดสองตัวล่าง สองหก สองแปด หกแปด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์